แรกผมจะมาสมัครยามที่กรุงเทพ
อะไรนะ
ผมจะมาสมัครยามที่กรุงเทพ
มาสมัครยามกรุงเทพ
ใช่
อืม
แล้วก็คุยกันตกลงกันก็อ่าพอผมมาถึงปั๊บเขาไม่รับ
อ่า เขาไม่รับทำไมไม่รับเพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับด้วยด้วยความที่ว่าเราเป็นคนของโน้นมาก
เป็นคนแถวไหน
ผมอยู่เบตงอ่ะ
เป็นคนเบตงแล้วทำไมมันไม่เกี่ยวเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วด้วยความที่เราตั้งใจผมก็เลย ออกเดินมาจากสวนจตุจักรมาถึงหนองแค
เดินมาจากสวนอยู่จากมาหนองแค
สองคืนนอนปั๊มคืนหนึ่งนอนวัดคืนหนึ่ง
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเจอพี่เขาก็ให้พี่เขามาส่งที่ ที่อะไรแล้วที่สาสาราวังสามพันอะไรเนี่ย
อ่า
แล้วก็พี่เขาให้ตังค์สามร้อยผมก็นั่งรถต่อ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 มา
อ่า
ครับ เช็คดูได้เลยเช็คได้เลย
แล้วทำไมมึงต้องมาหากูอ่ะ
เพราะผมเคยดูใน YouTube อ่ะคือผมอยากทำงานอ่ะผมพูดจริง
อยากทำงานก็งานเยอะแยะไอ้สัตว์
มันไม่มีแถวบ้านผมมัน
ไม่มีอายุมึงยังน้อยอยู่เท่าไหร่
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าเอง
โอ้
งานก็เยอะแยะมึงจะดันด้นมาหากูทำเหี้ยอะไรถึงเพชรบูรณ์ไอ้สัตว์
ลุงผมตั้งใจมาจริงใช่ผมว่าจริงจังผมตั้งใจมาจริง
กูจริงจัง แล้วตั้งใจมึงก็มึงมีที่ไปเยอะแยะไอ้เหี้ยเอาบัตรประชาชนมาดู
อ่าฮะเช็คได้
ตำบลระยมอะไรเนี่ยตำบลยะลม
ยะลมอำเภอเบตง
ยะลมเบตงสงขลา
ไม่ใช่สงขลาแล้วยะลา
ไอ้ยะลา กูอ่านยังไงวะไอ้เหี้ย ยะรมเบตง
ใช่ครับ
ยะลา
ใช่ครับ
อ่ะแล้วทำไมงานแถวบ้านมึงไม่มีเหรอ
มันค่าแรงมันไม่เกินสามร้อยพี่
อ้าวไอ้เหี้ยสามร้อยอยู่แถวบ้านก็ดีแล้ว
มันไม่เกินครับมันอยู่ในสองร้อยยี่ร้อยร้อยกว่าพี่โทรถามญาติผมได้เลยผมตั้งใจมาจริงผมบอกว่าเดี๋ยวจะไป ฟาร์มลุงโทนี่ ลุงถ้าลุงไม่รับ
สภาพไอ้สัตว์
ผมเดิน ผมว่าไม่รู้จะไปไปไหนอ่ะลุง โปรดเห็นเห็นความตั้งใจผมผมตั้งใจมาจริง
อะไรนะ โปรดเห็นความตั้งใจผม
จริงๆลุงผมตั้งใจมาจริง แล้วผมไปตกรถที่สงขลาคืนนึงอ่ะ กระเป๋าเสื้อผ้าอะไรก็หายอันนี้ก็ชาวบ้านเขาให้มาผมพูดจริง ผมจะไปนอนที่สถานีตำรวจเขาไม่ให้นอน
แล้วทำไมเขาไม่ให้นอนสถานีตำรวจไหนไม่ให้นอน
สงขลาครับเอ๊ะหาดใหญ่เขาบอกว่าให้
สถานีตำรวจหาดใหญ่ทำไมเขาไม่ให้นอนเพราะอะไร
ไม่รู้ครับเขาบอกว่าให้ไปนอนที่ชุมทาง
โรงพักเพื่อประชาชนทำไมเขาจะไม่ให้นอน
นั่นดีครับ เขาบอกให้ผมไปนอนที่ชุมทางผมก็ไปนอนที่ชุมทาง พี่เช็คได้เลย ผมไม่ได้พูดให้พี่เชื่อ
แล้วทำไมมึงต้องมาหากูกูไม่เข้าใจแต่คนงานกูก็เยอะแล้ว
แล้วผมต้องทนนะครับผมมา
ฮะ
ผมมาถึงแล้วอ่ะ
มาถึงแล้วแล้วยังไง
ทำงานจริงครับผมว่า
มึงอยากทำงาน
ผมว่า ถ้าผมไปอยู่ฟาร์มทำอะไรก็ได้ครับ
เอางี้ กูจะลองดูสามวันนะถ้ามึงขยันนะกูจะให้มึงอยู่ ถ้ามึงขี้เกียจมึงอยู่กับกูไม่ได้ มาที่นี่มึงมาแบ่งเบาไม่ใช่มาสร้างภาระหรือสร้างปัญหาให้กูมึงกล้ารับปากกูไหม อ่าถ้ามึงรับปากกูกูจะรับมึง
รับปาก
อ่า เดี๋ยวกูจะให้มึงไปช่วยงานฟาร์ม ถ้ามึงไม่เกี่ยงงานอ่ะกูรับมึงได้โอเคป่ะ อ่ามึงไปนั่งรอ เดี๋ยวเอาบัตรประชาชนมานี่เดี๋ยวกูถ่ายเอกสาร มีคดีอะไรติดตัวเปล่า
ไม่มีครับเช็คได้ครับ
ประวัติ เล่นยาโน่นนี่นั่นมีไหม
ไม่มีครับแล้วเขาขโมยอะไรก็ไม่มี
อ่าเดี๋ยวกูเช็คนะ เลขบัตรประชาชนมึงกูเช็คได้หมดนะมึงห้ามโกหกนะถ้าโกหกกูนี่กูไล่มึงหนีเลยนะ
ลักขโมยอะไม่มีเคยมีเมื่อปีห้าเก้าโดนขับเสพเอง
อ่า อะไรนะ
ขับเสพ
ขับเสพคืออะไร
คือโดนด่านตรวจเฉี่ยครับ
อ่า
เมื่อปีห้าเก้า
เมื่อปีห้าเก้า แล้วยังไงทีนี้ก็คือโดนจับติดคุก
ไม่ติดครับไม่เคยมีโทษจำครับ
อ่า
ไม่เคยจำคุก
เดี๋ยวกูเช็คเดี๋ยวกูรู้เอง
ครับผม
นะ อ่า เดี๋ยวเอาไปถ่ายเอกสาร อ่ามึงไปนั่งรอกินข้าวมาหรือยัง
ขนมมาแล้วครับ
มึงกินข้าวไหม
ไม่เป็นไรครับ ขอ
มึงกินข้าวไหม
ไม่ครับ
อ่าไม่กินข้าวไปนั่งรอ
ขอน้ำเปล่าครับขวดก็ได้
อ่าได้แต่อยู่ที่ร้านนะครับก็เนี่ย ก็ มาโดยไม่มีนัดหมายสัตว์
ใจดี